ใครให้มากกว่านี้ ใหม่ดาวิกา อวยพรวันเกิดเต๋อฉันทวิชช์เรียกที่รัก เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ความหวานไม่เคยแผ่วแม้แต่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่รักขวัญใจวัยรุ่น นางเอกมากความสามารถใหม่ดาวิกา และนักแสดงมาดทะเล้นเต๋อฉันทวิชช์ที่นับวันความหวานของทั้งคู่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนชาวเน็ตยกให้เป็นไอดอลคู่รักน้ำตาลเรียกพี่ไปเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดหวานต่อไม่รอแล้วนะ เมื่อวันคล้ายวันเกิดหวานใจอย่างหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์สาวใหม่ก็ไม่พลาดสาดความหวานด้วยการโพสต์รูปคู่ ที่ทั้งน่ารัก ทั้งหวาน ทั้งทะเล้น ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นสั้นๆ แต่สุดยอดความฟินว่า Happy Birthday ที่รัก ซึ่งงานนี้หนุ่มเต๋อก็มาสาดความหวานกลับโดยคอมเมนต์ว่า Love you the most in the world ที่รัก แหม่แหม่แหม่เรียกว่าหยอดคำหวานที่รักออกสื่อแบบนี้ ก็ถูกอกถูกใจแฟนคลับของทั้งคู่ รีบเข้ามาถล่มยอดไลค์พร้อมยังแซวว่า เหม็นความรักของทั้งคู่ และยังได้เข้ามาอวยพรวันเกิดหนุ่มเต๋อกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ